อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ครับผมมีเมนูกินเล่นมาชวนมนุษย์แฟนมาทำอาหารทานเล่นในวันแห่งความรักกับเมนูนี้เลยครับเฟรนช์ฟรายส์วาเลนไทน์ขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับทำไส้กรอกแดงกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาหั่นไส้กรอกแดงกันเลยครับเริ่มจากหั่นเป็นแผ่นก่อนครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราหั่นเป็นเส้นๆครับ ใส่ไส้กรอกของเราลงไปในชามเลยครับ เพิ่มความกรอบให้กับไส้กรอกของเราด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ ตอนนี้เฟรนช์ฟรายไส้กรอกของผมเหลืองกรอบแล้วครับเดี๋ยวผมตักขึ้นจากน้ำมันเลยครับ เดี๋ยวเรามาผสมตัวน้ำซอสกันครับเริ่มจากใส่มายองเนสลงไปครับตามด้วยซอสมะเขือเทศครับ เพิ่มรสชาติด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มรสชาติด้วยผงลาบครับเดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามาทำหัวใจตกแต่งกันครับเลือกมะเขือเทศลูกพอๆกันแบบนี้ครับหลังจากนั้นครับเดี๋ยวเราตัดแนวทะแยงแบบนี้ครับ และเอามาประกบกันแบบนี้ครับก็จะได้หัวใจแบบนี้เลยครับ ใส่เฟรนช์ฟรายไส้กรอกเราลงไปครับ ส่วนของแท่งๆครับเดี๋ยวเราใส่ไว้ในแก้วครับ เดี๋ยวเราตกแต่งด้วย mini heart ครับ ตกแต่งด้วยผักตามชอบเลยครับ ใส่น้ำจิ้มของเราลงไปครับ โรยผงลาบอีกเล็กน้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟให้แฟนแล้วครับกับเฟรนช์ฟรายส์วาเลนไทน์ครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับ ผมมีเทคนิคซ่อนอยู่ในทุกเมนูทำตามง่ายๆ ติดตามข้างล่างนี้เลยครับ